สวัสดีครับ ผมนายสมทรงศรีพิมพ์ขัดครับ เป็นเกษตรกรชีวิตของคนเฮาก็มีการเกษตรปลูกมันปลูกอ้อยไปจังซี่ละนี่ครับเดี๋ยวนี้ก็ปลูกบักเคี้ยๆตะกี้ก็โอ้ปวดแข้งปวดแข้งปวดขาก็ได้ได้ยินจาก พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ว่ามียาดีก็เลยเอาลองเอาของเรามาลองกินเบิ่งกินยาหลายตัวมาแล้ว บ่ดีขึ้นก็เลยลองของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นี่ล่ะก็ส่งดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเดี๋ยวนี้สบายแล้วกินเบิดสองแพ็คสามแพ็คแล้วก็บ่มีปัญหาแล้วเดี๋ยวนี้แข็งแรงแล้วพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดมีอาการปวดเมื่อยๆเจ็บๆปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอวจังซี่เด้อยากษัยเส้นตาพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ดีแท้แน่นอน
สวัสดีค่ะ แม่ชื่อแม่อุไรวัน แม่มีอาการปวดแข้งปวดขาซ่าน้ำมือน้ำเท้าปวดน้ำคอแล่นน้ำแพะกับว่าไรลังเทียแพะแล่นเขาสวนกับแล่นบ่ทันปวดขาแห้งวันนี้พ่อได้ยินพ่อใหญ่สัมฤทธิ์เว้าคือเจ้าของเป็นแท้ก็เลยไปเอาน้ำเหล้ามากินซื้อน้ำเหล้ามากินในเดี๋ยวซุมื้อนี้เศร้าปวดแข้งปวดขาซ่าก็เศร้า ซ่าน้ำมือน้ำเท้าก็เศร้า เดี๋ยวนี้แล่นน้ำแพะน้ำแกะก็ได้ซุมื้อนี้โอ้ยว่าตั้งแต่แพะหันหน้าไปลูกแล่นรถผู้ใดเป็นปวดแข้งปวดขาซ่าน้ำมือน้ำเท้าปวดน้ำหัวคอหัวเข่ามากินยากษัยเส้นคุณสัมฤทธิ์น้ำกันได้จ้าสิได้หายปวดแข้งปวดขาซ่าน้ำมือน้ำเท้า